อีกหนึ่งส่วนค่ะที่เป็นนโยบายรัฐบาลเกี่ยวกับพี่น้องชาวเกษตรกรนี่แหละค่ะที่จะทำให้มีน้ำใช้ในช่วงฤดูแล้งและมีน้ำเพียงมีเป็นวิธีการป้องกันน้ำท่วมได้ด้วยนั่นก็คือธนาคารน้ำใต้ดินนั่นเองค่ะซึ่งหนึ่งนโยบายของรัฐบาลด้านการเกษตรนะคะ
อืม ครับ อืม
ไม่ท่วมไม่แล้งกับธนาคารน้ำใต้ดินนี่แหละค่ะที่ผลักดันโครงการธนาคารน้ำใต้ดินนะคะเพื่อแก้ไขปัญหาทั้งท่วมขังในพื้นที่ประสบภัยแล้ง
อืม ครับ
และการเพิ่มระดับน้ำในดินเพื่อที่จะนำน้ำใต้ดินค่ะมาใช้ในหน้าแล้งโดยธนาคารน้ำใต้ดินนี้นะคะก็จะทำหน้าที่เป็นเครื่องมือสำคัญในการจัดการทรัพยากรน้ำเพราะว่าเป็นแหล่งกักเก็บน้ำที่ช่วยให้คนในพื้นที่ค่ะสามารถที่จะปรับตัวให้อยู่รอดจากภัยแล้งได้แล้วก็ยังช่วยลดการพึ่งพาการสูบน้ำบาดาลที่ไม่ยั่งยืนอีกด้วยค่ะ
ครับ อืม อืม
ซึ่งโครงการดังกล่าวนี้นะคะก็จะมีการนำร่องดำเนินการไปแล้วที่จังหวัดชัยนาท
ครับ
โดยมีโครงการธนาคารน้ำใต้ดินครอบคลุมทั้งจังหวัดจำนวน แปดร้อยสามสิบสี่ แห่งด้วยกันค่ะแล้วก็จะมีการจัดตั้งศูนย์บริการจัดการน้ำธนาคารน้ำใต้ดินด้วยนะคะ
ครับ ครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนโยบายรัฐบาลที่จะให้พี่น้องประชาชนได้บำบัดทุกข์บำรุงสุขค่ะ
อืม